กลมแป้นเปลือกบางรสหวานเนื้อปุย กระท้อนหวานลพบุรีต้องไปเที่ยวงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 29 ปี 2565 เลือกซื้อกระท้อนสดสดปุยฝ้ายทับทิมอีล่านิ่มนวลกำมะหยี่และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกระท้อนเจ้าของสวนมาเองและของดีเมืองลพบุรีเพลิดเพลินโชว์ตำส้มกระท้อนลีลาการประกวดกระท้อนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านการแสดงดนตรีลูกทุ่งศิลปินนักร้องชื่อดังคับคั่งไปชมชิมช็อปแชะแชทเช็คอินในงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรี 22 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมเปิดงานเทศกาลกระท้อนหวาน และของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 29 ซึ่งจังหวัดลพบุรีร่วมกับอำเภอเมืองลพบุรี ทุกภาคส่วน และพี่น้องชาวสวนกระท้อนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรี ครั้งที่ 29 ประจำปี 2565 ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว นายอำเภอเมืองลพบุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีผู้มีเกียรติมาร่วมงาน รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ทั้งนี้งานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ผลผลิตกระท้อนหวานและของดีอำเภอเมืองลพบุรีให้อยู่ในความนิยมของตลาด ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกไม้ผลแทนการปลูกข้าวหรือทำนา ซึ่งสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริมของเกษตรกร ภายในงานมีการประกวดผลผลิตกระท้อน4สายพันธุ์ ได้แก่ ปุยฝ้าย อีล่า นิ่มนวล และทับทิม การประกวดร้องเพลง กำนันผู้ใหญ่บ้าน การแสดงของชาติพันธุ์ ไทยพวน ลาวเวียง ไทยรามัน และลาวพวน การแสดงจากไทยพวน ตำบลโคกกระเทียม การแสดงจากลาวพวน ตำบลถนนใหญ่ การแสดงจากไทยรามัน ตำบลบางขันหมาก การแสดงลิเกเด็ก ตำบลโพเก้าต้น พร้อมทั้งมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์กระท้อนหวานเมืองลพบุรี การแปรรูปกระท้อน การแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดลพบุรี การจัดแสดงพันไม้และสินค้าของดีเมืองลพบุรีอีกมากมาย โดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 29 ซึ่งได้ว่างเว้นจากการจัดงานมาเป็นเวลา 2 ปี ด้วยสถานการณ์โรคติดต่อโควิด-19 ในปีนี้จึงมีความคึกคักเป็นที่สนใจของผู้มาเที่ยวชมงาน โดยเฉพาะบรรดาเกษตรกรผู้ปลูกกระท้อน ได้นำกระท้อนที่เป็นผลผลิตของตัวเองมาจำหน่ายกันอย่างมากมาย ในปีนี้คาดการณ์ว่าจะมีผลผลิตกระท้อนออกสู่ตลาด สร้างรายได้ให้เกษตรกร ผู้ปลูกกระท้อน ผู้ที่มาเที่ยวชมงาน จะได้ซื้อกระท้อนหวานจากชาวสวนโดยตรงในราคาถูก และเป็นผลผลิตแท้ที่ประกอบไปด้วยกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้าย ทับทิม และอีล่า และนอกจากผลกระท้อนสดแล้ว ยังมีกระท้อนแปรรูปอีกหลายอย่างให้ท่านเลือกรับประทานกันอย่างมั่นใจ นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กล่าวว่ากระท้อนตะลุงอำเภอเมืองลพบุรี เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง ได้รับความนิยมจากตลาดมากขึ้นทุกปี ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญที่อยากฝากและขอความร่วมมือ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนกระท้อนก็คือ เรื่องคุณภาพกระท้อน ความปลอดภัยของผู้บริโภค และการไม่เอารัดเอาเปรียบผู้ซื้อ ให้คิดเสมอว่าผู้ผลิตอยู่รอด ผู้บริโภคปลอดภัย จากการบริโภคผลผลิตไร้สารเคมีต่างๆ และส่งเสริมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้น รวมถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ดูโดดเด่นน่าซื้อหา เป็นการเพิ่มมูลค่าอีกทางหนึ่งด้วย กระท้อนตะลุงถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจท้องถิ่นของจังหวัดลพบุรี และได้ขึ้นทะเบียนกระท้อนตะลุงเป็นสินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า GI แล้วเพื่อเป็นการคุ้มครองและรักษาชื่อเสียงให้กับกระท้อนตะลุง ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อกระท้อนตะลุงที่มีคุณภาพได้ง่าย และมั่นใจยิ่งขึ้น กระตุ้นเศรษฐกิจกับเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีค่ะ
ครับพี่อ้อม
ฝ้าย
ซึ่งรสชาติของการตัดไม่ได้โมตัวมา
เรียบร้อย ใช่
ต่อไปครับในมีใบ
ต่อไป
certificate ไปด้วย และทับทิมครับ
เป็นข้าก็งงเอ้ยเราประกวดกระท้อน
รางวัลที่หนึ่งครับได้แก่แจกได้สองรางวัลเลยนะได้รางวัลที่สาม
เหรอ สวนป้ารินจ้า เอ้า
Tú y yo en la playa. La arena.
วันนี้ทางครูใบจะมาตำกระท้อนพี่อ้อม
ฉันรู้ว่าข้างนอกอยากสนุก
นะท่านนายกเจี๊ยบวินาทิพย์บอกฝึกการตำมาอย่างดี
เหมือน พี่จ๋านั่งกันได้ยังไงยังไม่สนุกบ้างเหรอ
ไม่จะทำไงก็ได้ แต่ผมรู้จักด้านบนนะผมว่าอร่อยนะ ถ้าจะแซ่บอยู่ ว่า
ลีลามากกว่าตำ
โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี 2565 เพื่อให้นักเรียนแสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน คิดดี ทำดี ต่อต้านยาเสพติดค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี 2565 โดยมีนางสาวจินตนายิ้มแย้ม หัวหน้าโครงการรณรงค์เป็นผู้กล่าวรายงานทั้งนี้โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนแสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน คิดดี ทำดี ต่อต้านยาเสพติด เพื่อควบคุมการขยายตัวและการแพร่ระบาดของยาเสพติดในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนมีการป้องกันตนเองจากยาเสพติดให้โทษ และหลีกเลี่ยงสภาวะที่เสี่ยงต่อโรคภัย อุบัติเหตุ และปัญหาทางเพศ เพื่อให้ทุกส่วนของชุมชนมีจิตสำนึกในการต่อต้าน การแพร่ระบาดของยาเสพติดในโรงเรียน เพื่อสนับสนุนการใช้และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนมีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาและนันทนาการ และเพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าในตนเอง มีความมั่นใจกล้าแสดงออก และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรม To be Number One และกิจกรรมนิทรรศการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ด้านนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การดูแลป้องกันเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด ต้องพยายามสร้างมาตรการทางสังคม ในการที่จะช่วยป้องกันปัญหายาเสพติดในวัยรุ่น เนื่องจากยาเสพติดได้เข้ามาชักจูงหรือครอบงำวัยรุ่นได้ง่าย เพราะทัศนคติที่ถูกปลูกฝังในเด็กเยาวชนว่าแน่หรือเปล่า เมื่อเสพยาแล้วก็จะแน่ จะเท่ จะเป็นแมน จะเป็นคนกล้า การท้าทายกันแบบนี้ทำให้เด็กมีค่านิยมที่ผิดไป ต้องสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเข้าใจถึงจิตใจ ความต้องการของเขา เพราะบางครั้งการเกิดปัญหายาเสพติด ก็มาจากหลายสาเหตุ ต้องสร้างค่านิยมใหม่ ต้องสร้างความมั่นใจให้เด็กและเยาวชนรู้สึกดีกับตัวเอง ให้เขาได้สนุกโดยพยายามหากิจกรรมต่างๆมาใช้ เช่น ดนตรี กีฬา สิ่งเหล่านี้ทำให้คนมีสังคม มีร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตดี เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ควรมาร่วมด้วยช่วยกัน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดจากสังคมไทย ไม่สามารถดำเนินการให้สำเร็จได้ด้วยการทำงานขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง แต่ทุกองค์กรทุกฝ่ายต้องช่วยกัน และการรวมตัวกันของผู้ที่มีความตั้งใจที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะทำให้เกิดพลังในการร่วมกันป้องกันยาเสพติดอย่างเข้มแข็ง จากนั้นนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี 2565 และร่วมชมกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจัดขึ้นค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ